สายการบินไทยแอร์เอเชีย X ยาสีฟันน้ำยินตันนูด เซรั่มคุณหมอดร.จิว คุณนพกฤษเล่าถึงคู่หูที่ได้ฉายาว่ามนุษย์เงินล้าน รายได้ต่อเดือนหลักล้านขึ้นมาตลอด เป็นตัวพ่อที่คนในวงการขายตรงระดับประเทศ ต้องการตัวและยอมรับฝีมือที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียวครับ นั่นก็คือคุณหมอสิทธวี เกียรติชวนันท์ครับ เป็นหมอมากี่ปีแล้วครับ
เป็นหมอมา 20 กว่าปีแล้วครับ
แต่ทำไมตัดสินใจที่จะทิ้งวงการแพทย์ตอนนั้นในการรักษาคนและมาหันมาดูแลรักษาทางด้านนี้แทน
คือเนื่องจากว่าเห็นโอกาสของธุรกิจนี้ว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนได้นะครับตอนเริ่มต้นเนี่ยทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยตั้งแต่ปี 2540 เนี่ยก็มองว่าเนี่ยธุรกิจนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเติมเต็มชีวิตของเราได้ทำให้เราเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นทำให้เรามีสมดุลในเรื่องของเวลาเพราะหมอคนหนึ่งเนี่ยตัดสินใจมาทำธุรกิจนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลย
ไม่ง่าย
แต่ขาดสมดุลในเรื่องเวลาเพราะว่าเช้าต้องไปคลินิกกลางวันไปโรงพยาบาลเย็นคลินิกอย่างนี้อยู่ต่อเนื่อง
ครับ
จนค้นพบว่าธุรกิจนี้ถ้าเราประสบความสำเร็จเนี่ยเราได้สมดุลเวลากลับคืนมา
ชื่อมาจากไหน Success More
Success More เนี่ยมาจากหลักในการตั้งเนี่ยโดยที่คิดว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยต้องการเนี่ยความสำเร็จที่เพิ่มมากขึ้น
เดี๋ยวคุณหมอต้องพาผมเข้าไปดูออฟฟิศสำนักงานเผื่อไม่แน่คุณอาจจะเจอหุ้นใหม่
ได้ครับ ยินดีครับ เราเดินไปดูด้วยกัน ครับ
เท่าที่วูดดี้ยังเห็นนะมันก็คือมันมี
ครับ
product
ถูกต้องต้องมี Product
และมันมีเครือข่าย
มีเครือข่าย
ที่เนี้ย
มี Network เนี่ยที่นำ Product ออกไปเนี่ยให้ถึงมือของผู้บริโภคเราก็ถือว่าสร้าง
ครับ
network ของผู้บริโภคขึ้นมา
งั้นเราต้องสร้างคน
จะประกอบเป็นธุรกิจนี้ถูกต้อง
สร้างคนหรือเราต้องสร้าง product ที่ดีมันยังไงมัน
มันต้องหลายองค์ประกอบด้วยกันต้องมี Product ที่ดีนะครับต้องมี
ครับ
Network ที่ดีคนที่อยู่ใน Network เนี่ยก็ต้องมีค่านิยมที่ถูกต้องมีวัฒนธรรมองค์กรที่ถูกต้องและต้องมีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจนี้อย่างลึกซึ้ง
ครับ มีทั้งหมดกี่สาขาครับตอนนี้
ตอนนี้เรามี 22 สาขา
ในกี่ประเทศ
นะครับ 3ประเทศนะครับในตอนนี้18 สาขาในประเทศไทย 2 สาขาในประเทศพม่านะครับแล้วก็อีก2สาขาในสปป.ลาวแล้วก็เดือนหน้าเราก็จะเปิดนะครับที่กรุงพนมเปญนะครับและเดือนถัดไปก็จะไปที่เวียดนาม
ครับ ครับ โอ้โหเร็วมากเลย
ใช่ครับ
พูดตรงๆนะ
ครับ
วันนี้มีความรู้สึกว่าบางคนเขามองว่า MLM นี่มันคือเอาเปรียบคน
ครับ ครับ
งั้นผมก็อยากจะให้คุณหมอแชร์ด้วยว่าเอ๊ะเฮ้ยมันต่างยังไงจากที่คนเขาเข้าใจ
ครับ ครับ ครับธุรกิจของเราเนี่ยเริ่มต้นอย่างง่ายๆโดยที่เนี่ยคนที่เห็นโอกาสของธุรกิจแล้วตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเราเข้าใจธุรกิจเราเข้าใจนักธุรกิจและเราก็บริหารเป็นส่วนที่2ก็คือเรามีจุดเด่นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนในตลาดได้อันนี้เป็นเรื่องที่2 เรื่องที่3เนี่ยเป็นในเรื่องของสาขาของเราเนี่ยที่เราลงทุนด้วยเงินทุนของเราเองและเราพัฒนาสาขาของเราอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ ครับ
และในหนึ่งสาขาเนี่ยมันก็ full option อย่างที่คุณวูดดี้เห็น
ครับ
ก็เป็น Pick and Pay เป็น Service Center แล้วก็จะเป็น Training Center ด้วยนะครับถ้าเกิดเราสามารถพัฒนาคนที่เข้ามาร่วมธุรกิจให้สามารถเนี่ยเติบโตมีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจนี้สุดท้ายเขาสามารถประสบความสำเร็จได้
คุณแบ่ง part กันยังไงคุณนพกับคุณหมอเราแบ่ง part นะ
คุณนพเนี่ยดูแลในเรื่องของเนี่ย การพัฒนาคน
ครับ
ดูแลในเรื่องของการบริหารงานในเรื่องของการพัฒนากลยุทธ์อะไรต่างๆนะครับที่ทำให้ธุรกิจของเราเติบโตมีแผนปฏิบัติงานนะครับที่ออกมาจากกลยุทธ์ในแต่ละปีแต่ละปีในส่วนของผมเนี่ยผมดูแลในเรื่องของผลิตภัณฑ์พัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาอย่างต่อเนื่องจากเริ่มต้นเรามีไม่กี่รายการคุณวิดีปัจจุบันเรามีประมาณ50รายการแล้วและปีนี้เราจะออกประมาณสัก20รายการ
ครับ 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 นี่คือจากล้านกลายเป็นพันล้าน
นะครับ ถูกต้องนะ
เพราะนี่เลยภายใน2 ปี
ถูกต้องนะครับภายใน2 ปีกว่าๆนะครับ
เพราะคนและ product มันขับเคลื่อน
คนและ Product นะและบวกกับการสนับสนุนนะครับที่เป็นระบบของเราเรามีสาขารองรับเนี่ยผมก็ดูแลในเรื่องของสาขาทั้งในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศ
ครับ จากพันล้านเนี่ยเรากะว่า
ครับ
step ต่อไปคือหมื่นหรือแสน
อีก5 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็นธุรกิจหมื่นล้าน
แต่ที่ผมมาถึงที่วันนี้เนี่ยมันมีอะไรให้ผมดูบ้างที่เนี่ย
ครับ ครับเรามีผู้คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยหลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ
ครับ
นะครับโดยที่เรามีนะครับระบบสนับสนุนที่ดี
คนส่วนใหญ่ก้าวไปไม่ได้เพราะว่าปัญญาของเราปริ่มๆกับระดับปัญหา
อืม
ที่นี่เราจะสอนคนยกระดับปัญญา
อืม
เพื่อให้เขามีคำชี้แนะแนวทางที่ถูกต้อง
ครับ
จนกระทั่งเขามีพลังอำนาจ
อืม
ในการกำหนดชีวิตของตัวเอง
ผมรู้สึกถึงพลังคนที่นี่
ครับ
ครับ
มันจะ
มีพลังเยอะนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยมีความหวังนะครับที่เพิ่มมากขึ้นให้กับชีวิตและรู้วิธีที่จะจัดการปัญหาต่างๆหลังจากที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเราหลายคนได้มีโอกาส
เนาะ ครับ
transform นะครับตัวเองทั้งในเรื่องของวิธีคิด
ครับ
นะครับโปรแกรมใหม่เลยว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาคิดอย่างไรและคนที่จะไปต่อข้างหน้าต้องมีระดับพลังงานที่สูงกว่าคนปกติเพราะคนเหล่านี้เนี่ยเรียกว่า
เอาแน่นอนแน่นอน
alert มากนะครับ
มันไม่ได้ว่าคุณเดินเข้ามาแล้วมันก็จบมันไม่ใช่แค่นั้นมันต้องมีการทำงานร่วมกัน
ใช่ครับ ถูกต้องนะครับต้องมีการเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง
คลุกคลีกัน ใช่ไหม ทัศนคติต้องปรับ
ถูกต้องครับ
ว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้เดินไปข้างหน้า
ถูกต้องนะครับ
แล้ว
ทำให้เราชนะปัญหาได้
ถ้าคนที่เข้ามาแล้วเขาไม่พร้อมจะเดินเขาทำไง ใน business นี้นะ
ครับ
สมมติเขาเดินเข้ามาหาคุณ
ครับ
แล้วเขาดูหน้าเขาแบบ มันไม่มีหวังอ่ะ
ครับ
เราปล่อยเขาหรือเราช่วยเขา
เราช่วยทุกๆคนนะครับอันดับแรกคือเขาต้องมี willing ก่อนเขาต้องการที่จะประสบความสำเร็จแล้วสามารถที่จะพาตัวเองเนี่ยเข้ามาเรียนรู้เข้าหลักสูตร Start Your Business with Why ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณนพเนี่ย train ครั้งหนึ่งเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ประมาณสัก 1,500 คนนะครับ
ครั้งละ 1,500ครับ
ที่เห็นในคลิปที่ผมออกอาวุธ
ประมาณ 1,500 คนฮะ
กี
มัน่
นาทีหรือกี่ชั่วโมง
ทั้งวัน
ทั้งวันเลยครับ
ทั้งวัน
9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น
โหพลังวันนี้มหาศาลมาก
ส่งพลังเต็มที่
ครับ
แล้ว มันตอบโจทย์ที่คุณวิริถามว่าถ้าเขามาแล้วเขาไม่ต้องการเป็นยังไงหลักสูตรนี้แหละจะเป็นหลักสูตรที่ทำให้เขาค้นหาความหมายชีวิตตัวเองเจอเขาจะได้วันที่สองของชีวิต
ครับ ครับ
ทุกคนจะรู้ว่าวันเกิดคือวันอะไรเป็นวันสำคัญแต่วันที่สำคัญไม่แพ้กันคือวันที่เขารู้ว่าเขาเกิดมาทำไมคือวันที่สองนี่แหละ
เกิดมาทำไม
ใช่เกิดมาทำไมพอคนรู้ว่าเกิดมาทำไมมันจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่เลย
เขารู้คุณค่าของตัวเขาเอง
ครับ
ไอ้
ทำให้มีพลังเพิ่มมากขึ้น
นี้เนี่ยไม่สามารถจะตอบได้ง่ายต้องไปนั่งฟังทั้งวันเลย
ใช่ครับแล้วตกผลึกกับตัวเองคุยกับตัวเองผมจะมีวิธีการทำให้ตัวเองคุยกับตัวเองแต่ละ
ครับ
ครับ
คนคุยกับตัวเองจนกระทั่งได้คำตอบ
โอ้โห
แท้ที่จริงชีวิตมันเป็นแบบนี้เหรอ เลี่ยมเหลือทนแล้ว แล้วคุณจะทนขนาดไหน
แต่ถ้าเขาไม่ได้เสร็จปั๊บ
ครับ
ครับ
เขาค้นพบว่าเขาไม่อยากทำ business ตรงนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับแต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะเช่นเป็นนักศึกษาสามารถไปเรียนหนังสือได้ดีขึ้นรู้ตัวตนของตัวเราเองเฮ้ย
ไม่เป็นไร นี่มันเป็นบุญเลยนะเนี่ย
ทำไมถึงต้องไปเรียนอ่ะ
ใช่ครับ
เนาะแล้วมันเป็นความสุข
นะครับเรียนมาเพื่ออะไร
ตอนนี้มีคนผ่านการเทรนไป 30,000 กว่าคนละ
โห
ผมก็ตั้งเป้าว่าชีวิตนี้เนี่ย
จะช่วยกี่คนครับ
เป็นล้านคนเลย
ครับ
ทั้งผ่านทางสื่อซีดี YouTube อะไรต่างๆครับใช่ครับ AEC
ใน AEC นะเราไปทั้งพม่า
ใช่ครับ
แล้วเรากำลังจะไปในประเทศใน AEC อีก 2-3 ประเทศ
ที่ผมชอบตรงที่ว่ามันสร้างพลังให้กับคน
ครับ ครับ
มันไม่มีอะไรดีไปกว่าการ
ครับ
ให้โอกาสคน
ครับ
ครับ
ในการค้นพบพลังตัวเขาเอง
ครับ
ครับ
ให้ความคิดและให้
เนาะ
ครับ
พลังถือว่าดีมาก
โอ้ให้ความคิดเนี่ยสำคัญมากเลย
ครับ
ใช่ครับ
เนาะให้ความ
ความคิดมันจะเชื่อมโยงกับพลังงานของคน
บางทีบางคนเขาใช้วิธีแค่ให้เงิน
ใช่ครับ
ครับ
แต่ให้เงินเนี่ยมันสู้การให้ความรู้และให้พลังไม่ได้
ให้เงินใช่ ถูกต้อง
ครับใช่ครับ
เหมือนจับปลาให้เขากินกินไปมื้อสองมื้อหมดละทำอะไรต่อไม่ได้ใช่ครับ
แล้วมันก็จนแล้วก็กลับไปจนเหมือนเดิม
กลับไปจนเหมือนเดิม
ใช่
หวังว่าทุกท่านที่ชมจบแล้วจะมีพลังลุกขึ้นมาทำฝันของตัวเองให้เป็นจริงอย่างที่สองท่านนี้เขาทำได้เป็นตัวอย่างนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย
ทุกสิ่งเป็นไปได้คุณวูดดี้
ทุกสิ่งเป็นไปได้แต่มันไม่เคยเจอแบบนี้เลยมันไม่เคยเจอ
ได้ ต้องทำได้ โอเค
It's such a perfect day. So what's a girl to say when everything is cool? Except I'm acting like a fool. 'Cause I've got you on my mind, and the rest of me is blind to the stupid things you do. Just sit back, enjoy the view. It's a perfect day.